สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ ตอนเขางัวกันนะครับผมอุปกรณ์เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับผมอุปกรณ์นะครับ ตอนเขางัวนะครับ นี่ครับ ยานะครับก็ ไม่รู้บ้านเราใช้ยาแบบไหนนะครับ แต่อยู่นี่ใช้ยาอยู่สาม step นะครับ step แรกนะครับ ยาสลบนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นยาสลบแล้วเพราะว่าผมขีดแล้วมันสลบนะ นี่ครับยาตัวนี้ครับ step สองครับ ฉีดใส่ตรง ร่อง ตรงร่อง รากเขานะครับนี่ครับยาตัวนี้ครับ ผมก็ไม่ได้แปลภาษาว่าเป็นยาอะไรนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ ฉีดไปสองเขาเลยครับตรงรากเขาสองเขา ตรงมันจะมีร่องตรงร่องตาฉีดไปตรงร่องตานะครับ ร่องตานะครับมันจะมีร่องฉีดอยู่นะครับผมจะ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูนะครับ step ที่สามครับหลังจากตอนเสร็จแล้วครับ นี่ครับยาตัวนี้ครับ นี่ครับ เขาก็เรียกยาอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้แปลเหมือนกัน ผมมีแต่มีหน้าที่ตอนอย่างเดียวเลย ครับผม step สุดท้ายครับตอนเสร็จแล้วครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้แหละครับสเปรย์นะครับ เอาไว้ขีดหัว หัวจุกเขามันครับที่เองตอนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ฉีดไป เป็นยาทำให้ ทำให้แผลมันแห้งนะครับแห้งเร็วขึ้นนะครับ พวกแมงพวกอะไรก็ จะจะได้ไม่มาตอมนะครับ นี่ครับ พอมันถูกแผลนี่มันเดือดตัดตัดเลยครับมันเดือดเลย ก็หายนี่ครับ ผลงานที่ตอนไป หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตอนนี่ว่า หกนี่ครับตัวตอน หัวโลนหัวล้านมาเลย แต่ละตัว นี่ครับต้องทัดตอนทัดตอนได้ นี่ครับตัวนี้กำลังนี่แหละครับวันนี้เราจะตอนไอ้พวกนี้แหละ เขามัน ขึ้นแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ตอนได้แล้วนะครับนี่จับดูเขาครับเขามันขึ้นแล้วประมาณ งัวสองสองอาทิตย์หรือว่าเดือนนึงครับตอนได้แล้วครับไม่ ต้องนั่นมากครับ ถ้ารอให้ใหญ่เลยมันมันตอนยากนะครับตอนตอนงัวน้อยนี่ ตอนสบายนะครับ เวลามันล่มเวลามันอันนี้ปั๊บมันลบปั๊บเองพลิกง่ายนะพลิกจะ ตอนเขามันง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไป ตอน ขั้นตอนให้ดูนะครับผม นี่นะครับยาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกคือเอายานี่ครับยาสลบนะครับฉีดไป ใส่ตรงบน ขามันนะครับ ช่วง ช่วงไหล่ขานะครับไหล่ขาเขาเรียกไหล่ขาหน้าครับ ฉีดไปครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับเขาฉีดไป ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ถ้าตัวใหญ่ก็ใส่ ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดหก นี่นะครับ ถ้าตัว ไม่ใหญ่มากก็ใส่ ศูนย์จุดสี่ ก็พอนะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า จะพอดีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมก็จะไปฉีดนี่ครับ ฉีดช่วงช่วงขาแล้วครับนี่ เดี๋ยว กล้องไม่จับนี่ครับฉีดช่วงช่วงขามันนะครับช่วงช่วงไหล่ขามันนะ ฉีดไป เบอร์ศูนย์สี่ฉีดไปแล้วเรียบร้อยครับฉีดแบบนี้แล้วครับ ฉีดทุกตัวนะครับ นี่ครับ ผ่านไปไม่ถึงนาทีนะครับก็จะสลบประมาณนี้นะครับประมาณนาทีนึงก็ สลบแล้วนะครับ ตัวนั้นกำลังนะครับ ตัวนั้นอาจจะแข็งแกร่งหน่อยก็เลยลมชาหน่อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ พอสลบลงแล้วนะครับดู งัวนิ่งๆแล้วนะครับ ให้งัวมันนิ่งก่อนนะครับให้มันดูเหมือนแบบรับนิ่งๆนะครับถ้าเป็นแบบตัวนั้นอย่าพึ่มนะครับ ให้มันนอนนิ่งๆเหมือนตัวพวกนี้นะครับ แล้วก็ฉีดยาต่อต่อไปแล้วครับยาตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นยาตัวนี้นะครับ นี่ครับชื่อมัน นี่นะครับ นี่ครับ ไปที่ ห้าซีซีนะครับ ห้าซีซีนะครับ ขางละห้าซีซีนะครับ ไปดูครับว่าอยู่จะขีดตรงไหนนะครับ ตัวยาตัวนี้ นี่นะครับยาตัวนี้ขีดตรง ช่วงนี้นะครับ เห็นตาไหมครับ เขามันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับเขามันจะมาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อืม เลียจนเขาจะมาแบบนี้นะครับมันจะมีร่อง ร่องนึงตรงนี้ ช่วง หางหางคิ้วนี่ครับหางตาหางคิ้ว นี่ครับแย่เข้าไปครับ แทงเข้าไป ช่วงนี้นะครับ แทงเข้าไปครับ เข็มตู่มันละมันก็ไม่เปลี่ยนเข็มให้ ถ้าเข็มยาวๆอย่าแทงไปลึกนะครับจะได้ถูกลูกตามันนะครับ แทงไปพอให้เข่าเนื้อนะครับ เข้าไป นี่นะครับขีดไปแค่นี้แหละครับ ทุกตัวนะครับสองฝั่งนะครับขีดสองฝั่งเลยนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวไปดูยาต่อไปนะครับ หลังจากผม ต่อไปนี่ก็ถ้าขีดหมดทุกตัวแล้วก็ จะตอนนะครับตอนเขานะครับ พอขีดเซตทุกตัวแล้วนะครับ พอขีดเซตทุกตัวแล้วก็ปล่อยไว้จักประมาณนาทีครึ่งหรือว่าสองนาทีนะครับ ให้ยามันออกฤทธิ์นะครับ ที่เราฉีดไปตรงเขามันนะครับ ให้หนูให้ยามันอันนี้ก่อนนะครับเองก็ ค่อยตอนมันนะครับ นี่นะครับปล่อยมันจักหน่อยจักนาทีสองนาทีก่อนนะครับ แล้วค่อยตอนนะครับเดี๋ยว ตอนนี้กำลังร้อนแล้วครับ ร้อนแล้ว ได้ทีแล้ว ไม่รู้ว่าบ้านเรามีขายไหมนะน่าจะมีครับเพราะว่าผมเคยเห็นเปิดชิปดูอยู่ว่าน่าจะมีอยู่ หัวแรงตัวนี้ พยายามนะครับแต่ดีสุดคือ หัวน้อยนะครับตอนตั้งแต่แต่แต่เดือนนึงนะครับ ตอนนะครับตอนตั้งแต่เดือนนึงน่าจะดีกว่านะครับ แต่ผมไปเปิดคลิปดูบางที่เขาผมเห็นเขาตอนงัวงัวพันนะครับตอนงัวใหญ่แล้วนะ งัวที่มันใหญ่ใหญ่แล้วอ่ะมันก็เวลามันตอนมันก็ล้มยากใช่ไหมล่ะครับมันก็ต้องใช้ยาเยอะด้วยนะครับในการฉีดยาสลบนะครับ มันต้องใช้ยาเยอะนะครับแต่เองขี่กับงัวน้อยนี่ ยาขวดนึงนี่ก็ใช้ได้กับงัวน้อยนี่ประมาณ ป่วยได้ สิบสี่สิบห้าสิบหกตัวนั่นแหละครับ นี่ก็ รอบนี้ผมเจ็ดตัวนะครับ ยาเป็นยากระปุกหน่อยยาสลบนะครับ ในโรงพยาบาลเรามันเขาจะขายให้ไหมนะครับเพราะว่ายาลมงัวนะ ยาสำหรับลมงัวโดยเฉพาะนะลมงัวลมม้าพวก สัตว์ใหญ่นะครับ ตัดรอนก่อนนะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะ ตอนเขาให้ดูนะครับเพราะแต่มันก็ตอนยากเพราะว่าผมอยู่คนเดียวครับไม่มีใครถ่ายให้นะครับผม นี่ครับนี่ครับผมจะตอนให้ดูนะครับ จับเขาหาเขานะครับ พอหาเขาได้แล้วก็ เล็งก่อนเลยครับดูร่องนี่ครับมันจะมีรูอยู่ จับเข้าไปครับ ครับ ปั๊บ เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยครับ เอาปากก็มั่งอีกครับ อีกด้านนึง เล็งเหมือนเดิมครับ ถูกตรงแล้วก็จัดนี่ครับ นี่ขาจั๊วนะครับ มองไม่เห็นแล้วครับอาจจะมองไม่เห็น มันก็แต่งแต่งก็อยากให้แต่งเป็นแบบไหน แต่งก็เท่างานเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาใหม่ครับผลนะ ที่สวยงามแต่ที่รูปมัน ที่รูปมันจะไม่มี เขาออกมานะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ซูมได้ไหมเนาะ กล้องหน้าซูมไม่ได้ครับ นี่มันก็จะขาวๆแบบนี้ มองไม่เห็นหรอกครับเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน นี่แหละครับกระเซ็ตแล้วครับแค่นี้แหละ เราฉีดยานะครับ นี่ครับยาตัวนี้ นะครับ ฉีดยาตัวนี้นะครับ มันจะกลับดวงกลับด้านอยู่ครับเออ นี่ครับยาตัวนี้ครับ ฉีดไปนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับฉีดไปตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงไหล่เหมือนกันครับ ช่วงไหล่นะขาหน้าครับ โอเคครับตัวนี้เซฟนะครับ ใช่ครับนี่ครับสเปรย์ นะครับสเปรย์ ฉีดแล้วตรงเขามันครับ ตรงเขาที่เองตอนนะครับอ่าโอเคนี่ครับคือเซตแล้วนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผม นี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วครับ อ่าเรียบร้อยเราจะเป็นแบบนี้นะครับ ฉีดยาฉีดอะไรแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมอ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวมี อะไรมาถ่ายมาให้ดูเดี๋ยวผมถ่ายดูใหม่นะครับผมฝากช่องด้วยนะครับช่องบักสันบ้านนานะครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ